สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันต่อกับฟังก์ชัน composite ในตอนที่สองนะครับข้อสังเกตที่นักเรียนได้ว่าอาลองดูนะครับข้อสังเกตนะครับ นักเรียนลองดูข้อสังเกตก่อนนะครับข้อสังเกตในการหา composite function จำไว้เลยว่านะครับในการหาเนี่ยฮะอันที่หนึ่งถ้าเราหา g composite f นะครับจาก C g composite f ก็คือ g ของฟังก์ชัน fx นะครับเราต้องบอกว่าจะหาได้นะครับนะจะ หา ค่าได้ ก็ต่อเมื่ออะไรครับผม range ของ f intersect นะครับ range ของ f intersect domain ของ g ต้องไม่เป็นเซตว่างถ้าเป็นเซตว่างปุ๊บหาไม่ได้นะครับในขณะเดียวกัน f composite g นะครับ g composite f ลองดู f composite g นะครับมันก็คือ f ของฟังก์ชัน gx นะครับ f ของฟังก์ชัน gx ถ้าเป็น f ของฟังก์ชัน gx จะหาค่านะครับจะหาค่าได้หรือจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ range ของฟังก์ชัน g intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน f ต้องไม่เป็นเซตว่างนะครับนี่คือทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนเซตนะครับนะเวลาที่เราเขียนเซตหน้าเซตหลังคำว่าเซตหน้ากับเซตหลังเนี่ยมันหมายความว่าไงนะครับนะอลองดูนะครับหน้า composite หลังอุ้ยนะครับเขียนเป็นตัว f ไปละหน้า composite หลังนะครับจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อจำไว้นะครับ จะสร้างได้นะครับหรือจะหาค่าได้เนี่ยนะฮะจะสร้างได้นะครับ ก็ต่อเมื่ออะไรครับจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ นะครับ range ของตัวหลังนะครับ ใช่ไหมครับ intersect กับโดเมนของตัวหน้า ต้องไม่เท่ากับเซตว่างจำไว้นะครับเราจะสร้างได้ก็ต่อเมื่อ range ของตัวหลัง intersect กับเซตหน้าต้องไม่เท่ากับเซตว่าง เห็นไหมครับเอาละทีนี้มาดูข้อที่สองต่อนะครับดูโจทย์ข้อที่สองนะครับนักเรียนดูโจทย์ข้อที่สองข้อที่สองก็ไม่ได้ยากอะไรนะข้อที่สองบอกว่ากำหนดให้ฟังก์ชัน f เท่ากับเซตของคู่อันดับนะครับ หนึ่ง เอ นะครับเท่ากับเซตของคู่อันดับ สอง บี นะครับเท่ากับเซตของคู่อันดับ สาม ซี นะครับ สาม ซี นะครับแล้วก็ g เท่ากับเซตของคู่อันดับ a เจ็ด นะครับ b เป็นไงครับ แปด แล้วก็เป็นไงครับ d ห้า นะครับจงหานะครับ จงหาอะไรครับผมฟังก์ชัน g composite f นะครับโอ้ก็ไม่ได้ยากเลยครับผมนักเรียนครับทำง่ายๆนะครับนะจะเขียนแผนภาพก็ได้นะครับเขียนแผนภาพเขียน f ก่อนนะครับนะอันนี้โดเมนของ f คือหนึ่ง สอง สาม ใช่หรือไม่ใช่นะครับนะมองนะครับนะโดเมนของ f คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนักเรียนจำไว้นะครับตัวนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สามอ้าวหนึ่งส่งไปยังอะไรครับ A หนึ่งส่งไป A นะครับ สองส่งไป B นะครับส่งไป B สามส่งไป อะไรครับ C นะครับอันนี้คือ range ของ F ครับ range ของ F แต่ทีนี้ดูดู B ครับดู G ดูที่ G A ส่งไปที่ไหนครับ A ส่งไปที่เจ็ด A ส่งไปเจ็ดแล้ว B ส่งไปอะไรครับผม B ส่งไป แปด C ไม่มีแต่มี D D ส่งไปอะไรครับ ห้าแต่คุณครูถามว่าไอ้ตัวที่มันเกี่ยวข้องกันมีกี่ตัวครับมีสองตัวก็คือคู่อันดับหนึ่ง เจ็ดกับคู่อันดับอะไรครับผมสอง แปดอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า อะไรครับ G O F โอเคไหมครับนี่คือ G composite F ครับตัวนี้นะครับนะตัวนี้คือ G composite F ดังนั้นอะไรครับผม G O F ก็คือเซตของคู่อันดับอะไรครับ หนึ่ง เจ็ดและคู่อันดับอะไรครับสอง แปดส่วนสามไม่มีเนื่องจากว่าสามไม่ได้อยู่ในโดเมนของ อะไรครับเออเนื่องจากว่า สาม ซี เนี่ยตัวนี้นะฮะ สาม ซี เนี่ยนะครับ C ไม่ได้อยู่ในโดเมนของ อ่าฟังก์ชัน G เห็นไหมครับอันนี้ก็นักเรียนก็ทำได้นะครับง่ายๆนะครับนะหนึ่งส่งไป A A ส่งไปอะไร A ส่งไปเจ็ดนะครับนะมอง F ก่อนสองส่งไป B ใน F นะครับแล้วแล้วใน G ล่ะ B ส่งไปแปด สามส่งไป C ใน F แต่ C ไม่มีใน G นะครับเพราะนั้นก็ส่งไปไม่ได้ก็จบนะครับนี่คือจบอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะจบอีกตัวอย่างหนึ่งทีนี้น้องๆมานั่งมองดูนะครับนะมองมองดูอีกแบบหนึ่งครับนะฮะครูจะเปรียบเทียบนะครับ จากเปรียบเทียบตรงนี้นะครับครูจะเปรียบเทียบให้ดูใช้ของเดิมก็ได้นะครับนะครูจะเปรียบเทียบให้ดูอ่ะลองดู หนึ่ง เอ เห็นไหมครับ หนึ่ง เอ ก็เป็นหนึ่งอะไรครับคู่อันดับ หนึ่ง เอ ข้างล่างมีอะไรครับ A เจ็ด เห็นไหมครับ A เพราะนั้นก็มีคู่อันดับอะไรครับผมคู่อันดับอะไรเอ่ยหนึ่ง เจ็ดเห็นไหมครับอันนี้คือ G composite F ก็คือเซตของคู่อันดับหนึ่ง เจ็ดละอ่ะลองดูสิครับสองส่งไป B B ส่งไปแปดนะครับสองส่งไป B B ส่งไปแปดเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้อะไรครับคู่อันดับอะไรครับสอง แปดนะครับนะอันที่สองก็จะเป็นคู่อันดับสอง แปดนะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บดูสามส่งไป C ตัวนี้มี C ไหมไม่มีเพราะนั้นก็มีแค่สองตัวแค่นี้นะครับนะนักเรียนเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับตั้งใจและ